หลังจากที่ใส่ ไข่แล้วก็กาแฟไปวันนั้น แตกยอดค่ะเพื่อนๆงามเลยเนี่ยเริ่มจะงามแล้วเนี่ย แตกยอดเดี๋ยวจะเด็ดเดี๋ยว จะเก็บยอด เนี่ย แตกยอด จากที่เหลืองๆนะ เดี๋ยวจะเด็ด ถ้ายิ่งเด็ดแล้วก็ยิ่งแตกแล้วเนี่ย ดูนี่สิ ยอด ได้ผลอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ โหระพาก็เหมือนกัน หลังจากที่ใส่ไป สีก็เข้มขึ้น เริ่มจะงาม หลังจากที่ใส่ไปนะคะ ต้นก็อ้วนขึ้น งาม แตก ดูลำต้น แล้วก็แตกยอดเนี่ย ใช้ได้เลย เดี๋ยวจะเก็บ จะเด็ดยอดเพราะยิ่งเด็ดแล้วยิ่งแตก ก็ใส่ให้เหมือนกัน ก็สวยงามเอาออกมาตากฝนหน่อย ต่อยอด นี่แตกยอด ที่ตัดกินไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย ก็ยังแตกออกมานี่เห็นไหม เนี่ยรอยที่ตัด ไม่รู้เห็นไหมนะ เนี่ยรอยที่ตัดแล้วก็แตกอันใหม่มา ให้กินอยู่เรื่อยๆดีเลย เอาไว้ เป็นบางต้นที่เก็บเอาไว้ ทำพันธุ์เนี่ย เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ส่วนต้นอื่นๆก็ จะเด็ดไปกิน เรื่อยๆ สุดยอดเลยปลูกครั้งเดียว ได้กินหลายรอบ เก็บผัก งามเลยค่ะ ต้องเก็บให้หมด วันนี้ เยอะแล้วเนี่ย เหลืออันนี้เอาไว้เก็บคราวหน้า อันนี้เก็บอันนี้ไปก่อน เก็บไปหลายรอบมากเลย หว่านครั้งเดียวคุ้มมากเลย ได้กินคะน้าเบี้ยเล็กๆ อ่อนๆ เลยนะคะ เนี่ย แบ่งกันกินกับแมลงก็จะมีไหนอะ มีรอยเหมือนตัวบุ้งมากินด้วยนะคะ แบ่งกันกิน ปลอดสารเนาะ เพราะว่าไม่ฉีดอะไร เอาแช่ไว้ก่อน ใส่เกลือไว้ด้วย แช่ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะไปหาซื้อเชอรี่ใกล้ๆ หลังบ้านเนี่ยค่ะ เขาจะมีเชอรี่เอาไว้ขาย ให้เราบริการหยิบเองจ่ายเงินเอง เดี๋ยวไปดูนะคะ Even kijken. โอเค จ่ายตังค์ อย่าขี้โกงนะ
Kijk eens, dikke jongens.
อร่อย อร่อยไหม
อร่อยมากๆ
ไป เข้าบ้าน